ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross รถ Crossover ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งความคล่องตัวในเมืองความประหยัดและความสะดวกสบายรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้พัฒนา Yaris Cross ให้ดูทันสมัยและครอบคลุมการใช้งานได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองไปทำงานพาครอบครัวไปเที่ยวหรือใช้ในกิจกรรมต่างๆ รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว เมื่อมองภายนอก สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross คุณจะเห็นการออกแบบที่ดูเฉียบคมและทันสมัยมากขึ้น ดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดที่ออกแบบให้ดูคมสวยและเข้ากับเส้นสายตัวรถ กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูมีบุคลิกมากขึ้น ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ตัวรถดูพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ เส้นสายรอบตัวถังถูกจัดวางอย่างลงตัว เพื่อให้รถดูมีมิติและความสมดุล ทั้งซุ้มล้อและล้ออัลลอยที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับ Yaris Cross ไม่ว่าจะจอดอยู่ในเมืองหรือกำลังขับขี่บนถนนก็ดูสวยงามและทันสมัย ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูกว้างและมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross คุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความใส่ใจในการออกแบบ แม้จะเป็นรถ SUV ขนาดเล็กแต่ภายในให้พื้นที่ใช้งานที่เยอะกว่าที่คิด วัสดุภายในถูกเลือกมาอย่างดีให้ทั้งความสบายและความทนทานแผงคอนโซลหน้าออกแบบมาให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะใช้แผนที่ฟังเพลงหรือรับสายโทรศัพท์มาตรวัดแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน เบาะนั่งได้รับการออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะทั้งการขับขี่ระยะสั้นและการเดินทางไกล ผู้โดยสารด้านหลังก็ยังมีพื้นที่นั่งสบายไม่อึดอัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ประจำวัน และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้ตามต้องการ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross ถูกพัฒนาให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ตอบสนองได้อย่างดีทำให้การขับในเมืองที่ต้องหยุดบ่อยหรือเร่งแซงบนทางด่วนเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบเกียร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้การขับขี่รู้สึกสบายและต่อเนื่อง พวงมาลัยมีน้ำหนักที่เหมาะสมควบคุมง่ายทำให้การจอดหรือเลี้ยวเข้าออกในซอยแคบเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยาก ช่วงล่างถูกปรับเซตมาเพื่อความสบายในการขับขี่ สามารถรองรับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ทำให้รู้สึกสบายแม้ขับทางไกล เรื่องความปลอดภัย Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตาเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางหลวงนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ช่วยให้การถอยจอดปลอดภัยมากขึ้น เทคโนโลยีภายใน สองพันยี่สิบหก Yaris Cross ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและทันสมัย ระบบ Infotainment ตอบสนองรวดเร็ว รองรับการสั่งงานด้วยเสียงช่องชาร์จ ยู เอส บี และระบบชาร์จไร้สายช่วยให้ทุกอุปกรณ์พร้อมใช้งานในทุกการเดินทาง ระบบเสียงมีคุณภาพที่ดีช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในขณะขับขี่ ระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายไม่ว่าภายนอกจะร้อนแค่ไหน ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross ถูกวางตำแหน่งให้เป็น SUV ขนาดเล็กที่คุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ SUV คันแรก หรือผู้ที่กำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยอุปกรณ์มาตรฐานเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยถือว่ารุ่นนี้ให้ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Yaris Cross คือรถ SUV ขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลายตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองการเดินทางระยะไกลและการใช้งานทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ขับทุกระดับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือผู้ที่ใช้รถเป็นประจำ รุ่นนี้ยังคงความประหยัดความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับโตโยต้าอย่างแท้จริง ทำให้ Yaris Cross เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครหลายคนในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ